ละครเย็นเรตติ้งดีของทางช่องเจ็ดสีแนวดราม่าโรแมนติกคอมเมดี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ซึ่งละครรักแท้แซ่บหลายเป็นละครรีเมคอีกหนึ่งเรื่องของทางช่องเจ็ดนั่นเองนะครับผมเป็นแนวดราม่าโรแมนติกคอมเมดี้ที่ผลิตโดยบริษัทของดาราวิดีโอจำกัดโดยบทประพันธ์ของโสภีพรรณรายนั่นเองนะครับซึ่งได้นำมารีเมคใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของชมจันทร์แม่ค้าขายปลาร้าที่อยู่ตลาดบางสำลีซึ่งชมจันทร์มีน้องสาวคนเดียวชื่อเมธินีทั้งสองกำพร้าพ่อแม่ชมจันทร์ทำงานส่งเสียน้องสาวด้วยสมบัติของตระกูลคือสูตรทำปลาร้าของพ่อแม่นั่นเองจนสามารถส่งน้องสาวไปเรียนต่อที่อเมริกาได้ซึ่งเวอร์ชั่นก่อนนำแสดงโดยป๊อกปิยธิดาและณัฐวุฒิสกิจใจและชมพู่อารยาเออาเกตนั่นเองนะครับผมและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้นำมาสร้างใหม่หรือรีเมคนั่นเองนำแสดงโดยโอ๊ตรัตทีและพัสสิตานั่นเองร่วมด้วยพอเดอะบอสและก็นิต้านิคิต้านั่นซึ่งละครเรื่องนี้ก็ครบรสรสกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมทั้งแสบแซบและก็เสียน้ำตาไม่หยุดด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ส่วนมากจะเน้นไปทางคอมเมดี้ซึ่งเราก็เห็นว่าละครเรื่องนี้เนื้อเรื่องเนื้อหาต่างๆก็ทำให้คนคลายเครียดได้เช่นกันนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ได้ชมก็ลองไปติดตามชมกันได้นะครับกับรักแท้แซ่บหลายทางช่องเจ็ดสีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที รับรองแซ่บถึงใจจริงๆ